โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับกับผมนะครับ Sycose Channel นะครับแบบ Ragnarok อีกแล้วนะครับเจ๊สวยเช่นเคยนะครับผู้ชมมา ก็โอเคในวันนี้ครับผมว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเล่นเกมอีกแล้วนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปจับสัตว์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มาก คุณผู้ชมกดไปที่ตัว i นะครับอ่าแล้วทีนี้ก็ทำการกดมาที่ Instagram นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Search นะครับ แล้วก็ เขียนไปเลย Bronto นะครับผู้ชมนะก็ Bronto Saddle นะผู้ชมนะก็สามารถก็สามารถ <laughs> สามารถเลือกมาได้เลยนะครับในการ craft มันจะ craft ใน Smithing Table นะครับผู้ชมนะก็คือตัวนี้ มาทำการ ต้องการเหล็ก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 เอาเหล็กไปในหมดวะ โอเค ผมได้อัพตัวนี้มานะครับอัพของไอ้ตัวนี้อ่ะเนี่ยเนี่ยเออค่อนข้างดีเลยนะ โอเคก็ว่าจะไปจับ Bronto นะครับในวันนี้ ปืนยังไม่ได้อัพเลยว่ะเออเอาดี จะอัพปืนด้วยดีกว่าให้มันแรงๆกว่านี้เราจะได้จับง่ายๆนะครับ ไม่ได้เปลืองกระสุนอะไรมากประมาณนั้น โอเคกดมาที่ Upgrade Station นะครับผู้ชมนะแล้วก็ใส่ปืนเข้าไป ทำการอัพมาเลย โอ้ขาดเหล็กหกร้อยกว่าชิ้น จะไปเอามาได้ที่ไหนคุณผู้ชมเอาดี ห้าร้อย ห้าร้อยก็ยังไม่พออ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเหล็กมาเผาไว้ก่อนดีกว่านะครับผู้ชมนะ โอเคทำการ ไปเลย let's go ตรงนี้มีเหล็กเกิดยัง ดูกันเลยนะครับว่าเหล็กเกิดยังไง ยังไม่เกิดนะครับผู้ชมนะ โอเคเมื่อกี้นะครับผมผมเผลอแล้วมันโดดตายเลยนะครับผู้ชมนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีนกอยู่ที่ตรงนี้อยู่หนึ่งตัวนะครับไม่เป็นไรเกิดมาแล้ว ก็ อยู่ที่บ้านนะครับ โอเค อันตรายจะเกิดกับเราหรือเปล่า ทูรันเราไปเอาไปยังวะ ถ้ายังไม่เอาไปก็ อ้าว ด้วยเราต้องเดินมาเองเหรอวะเนี่ย เออว่าแต่มีเหล็กไหมวะ เหล็กพอไว้อยู่เดี๋ยวเราเอาไปด้วยดีกว่า นะครับเก็บไปหมดเลย อ่ะ ได้มาอยู่สักนิดนึงหรอก โอเค อืมไม่มี ไม่มีของละ อ่ะ ของหมดแล้ว ของหมดแล้วไม่มีอะไรเลย โอเคครับผมก็เดินมานานสักพักหนึ่งเลยนะครับผู้ชมแล้วก็ไม่น่าตายเลยว่ะ โอ้แย่จริงๆเรา ตายได้ไงวะ ผมงงอยู่เนี้ยมันตกจากที่สูงมันคือตายเลยนะผู้ชมนะผมลืมไปว่ามันสูงมาก อ่ะเดี๋ยวผมขอ drop ของพวกนี้ทิ้งก่อนนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นต่อผมนะครับก็ drop ไปเลย ทั้งหมดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีเหล็กอยู่นี่นา เอาเหล็กมา น่าจะมีแค่นี้แหละที่จำเป็นเอาตัวนี้มาด้วยเป็นอาร์เนลเสา โอเค ตอนนี้ผมชักจะปวดหัวแล้ว เอามา ไม่น่าตายเลยเหรอ โอเค เอามานี่เอามานี่อันนี้ drop ไป อันนี้ drop ไปกัน ทำการใส่ชุดเกราะก่อน โอเคใส่ชุดเกราะ อ่ากดตัว E นะครับ เหล็กก็ไม่มีก็ดันมาตายอีกซะงั้น เดี๋ยวผมไปดูตรงนั้นดีกว่านะครับ ว่ามันมีเหล็กเกิดหรือยังนะครับคุณผู้ชมนะ แถวนี้ไม่มีเหล็กเลย มันยังไม่เกิดเนี่ย ทำไมไม่เกิดวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปดูตรงที่เราเคยไปฟาร์มกันนะครับ ว่าถ้ามันมีเราก็จะขุดมานะครับ อ่า let's go เอ่อ นี่นี่นี่ครับคุณผู้ชมนะ อืม เกิดยัง เดี๋ยวไปดูในนั้นก่อน ยังไม่เกิดหรอ What มีกองเดียว สองกอง โอเค เดี๋ยวทำการขุดไปเลยแล้วกัน มีเท่าไหร่ก็เท่านั้น อ่ะ โอเค โอเค ได้แปดร้อยกว่าชิ้น โอ้โห น้อยมาก พันกว่าชิ้นละ เผาแล้วก็เหลือน้อยนิดเดียว เออ ไม่เหลืออะไรแล้วเราคุณผู้ชม อ่า มันต้องไปหาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย มันไม่มีแล้ว ไป ขุดต่อนะครับ ขุดยาวๆไปเลย ขุดไป ขุดไปครับ ขุดไป เออ นั่นแหละ ใช่ใช่ หมดละ กองนี้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็ปล่อยไป โอเค ได้ห้าร้อยกว่าชิ้น โอ้ เป็นพันเลย โคตรเยอะ คุณผู้ชม จะได้ไปจับไอ้เนี่ยวันโต้ของกูแต่อะไรกินเนี่ย ขุดกองนี้หมดก็น่าจะพอละ ภูเขาลูกนี้นะ อืม เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อน มีปะ ไม่น่ามีแล้วนะ มีไหม ไม่มี โอเคหมดละ เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับคุณผู้ชมนะ น่าจะไปทางนี้นะครับ โอเค ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ว เดินทางกลับบ้านเอาเหล็กไปเผาแล้วก็จะไปจับมันโต้ต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีเหล็กกองนึง โอเค ขุดมา สี่ร้อยกว่าชิ้นนะครับ เยอะมาก อาเจนทวิต อืม ได้บอนโต้มาก็คือแบบหวานเลยครับคุณผู้ชม ตัวนี้เวลไหนวะ แต่ผมอยากได้ตัวเทคมากกว่า ตัวนี้น่าจะจับตื่นง่ายนะคุณผู้ชมนะ ร่องรอยการตายยังเหลืออยู่นะครับคุณผู้ชมนะ อืม ไป ขึ้นไป ทำการ ผมจะแบ่งแค่สองเตา เอ้ย สองเตาไม่น่าพอ ดูละ เอาสามเตา โอเค สามเตาน่าจะได้อยู่ เผาทั้งหมดก็ไม่เป็นไร เผาประมาณนี้แหละ ก็สามเตาเพียงพอละ หินเยอะว่ะ เดี๋ยวเราเอาหินใส่ตู้ไว้ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ไป let's go ลูก ไปจับ Bronto กัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนผมอยู่ไหนวะ ปืนอะ เนี่ยปืนหาย เอาดิ เฮ้ย ปืนหาย ปืนหายไม่ได้นะ เราจะจับยังไงอะ เอาปืนไปไหนวะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าปืนอยู่ไหนนะ ทำไมหาไม่เจออะ ผมอัพแล้วผมเอาไว้ในตู้เหรอ น่าจะใช่นะ น่าจะไม่ได้เอาออกมานะ ใช่ไหม โอ้จริงด้วย ใจหายหมด โอเค เจอกันครับ ไปหา Bronto กันนะครับ เพื่อทำการจับ ตัวกิฟฟินนะ รอก่อนนะลูก นี่ตัวนี้เลย สี่ร้อยห้า เยอะมาก กินเนื้อน่องลูกเดียวตื่นอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของแท้ป่ะ เทคคาโนอีกแล้ว เจอเทคอีกแล้วคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะจับบนภูเขาแล้วกันนะครับ เพื่อมันความปลอดภัยของเราด้วย ตัวนี้เวลร้อยห้าสิบนะครับ เลือดก็จะเยอะอยู่ เจอไหมวะ หายเหรอ หายไปไหนอะ เอ้าหายเฉย ถ้าหายก็ต้องหาตัวใหม่เลยสิ เอาดี หายไม่ได้ลูก ตัวนี้เวลเท่าไหร่ร้อยแปดสิบนะครับผู้ชมนะ โอลินพันแล้ว เฮ้ยมันไปไหนวะ Bronto เฮ้ย เอาดี มันเวลเยอะนะเว้ย หายแบบนี้ไม่ได้นะ อยากจับเทคอะไม่ได้อยากจับตัวธรรมดา หายแล้วคุณผู้ชม สงสัยต้องจับตัวธรรมดาแล้วว่ะ แล้วมันดูยังไม่ปลอดภัยเท่าไหร่อ่ะ กีก้าเดินมานี่ตายเลยนะคุณผู้ชมนะ เออ เสร็จ กีก้านะบอกเลย เฮ้ยสี่ละห้า เออ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ไง ตัวนี้ทำไม damage เบาจังวะ เอ้า ตัวไหนวะเนี่ย ผมขี่ตัวไหนมาวะเนี่ย อีกตัวน่าจะไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เวลเท่าไหร่วะ สามร้อย โอ้โห อะไรมันจะสวยขนาดนี้วะ ผมจะยิงเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมจะยิงเลย นี่ผมจะยิงอยู่บนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่อยู่กัน เออ บนนี้แล้วกัน โอเค เอาปืนมา ยิงสลบแล้วก็แล้วไปอ่ะ โป้ง ห้าหมื่นเหรอ ห้าหมื่นคิดว่าเยอะเหรอ ยี่สิบกว่าลูกก็น่าจะร่วงแล้ว แค่นี้ก็หวานเจี๊ยบอยู่ ยิงแป๊บเดียวก็น่าจะร่วงอ่ะ ไม่น่าร่วงแล้ว เฮ้ย โอเค โดน โดนไปหนู อ่า โดนไป โดนไป เออ นั่นแหละ ผมจะไปเปลี่ยนนกมานะผู้ชมนะ ผมไม่รู้ว่านกผมอยู่ตรงไหน ตอนนี้ อ่า ตัวนี้ก็เวลเยอะอยู่ สี่ร้อยห้า เลย ไม่ธรรมดา กีก้าก็ ห้าร้อยสี่ นะบอกเลยนะ <laughs> โคตรเยอะ จับ Bronto แต่ว่าสีไม่ค่อยสวยเลยอะ อยากได้ตัวเทคอะ แต่ว่ามันหายไปแล้ว ตัวนี้ก็ ทดแทนที่เลเวลได้อยู่ แต่ว่าสีผมมันทดแทนไม่ได้อะ โอเค ใกล้ร่วงแล้วครับผู้ชม อีกไม่กี่ลูก อีกประมาณสองลูก อีกสองลูก อีกลูกเดียว โอ้ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนไดโนเสาร์กันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันนะครับผู้ชม โอเค ไป let's go โอเคแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่า Bronto ผมอยู่ไหน โอ้ ตรงนี้นี่เอง กินเบอร์รี่สิบห้าอันเลย โอ้ ทำไมมันกินเยอะจังวะ ไม่น่าจับตัวเวลเยอะเลยผู้ชม โอเค เอฟ ที พี เซอร์ ผมก็ลงไม่ติดนะ มอสเนี่ยมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย โอเค เออ ลืมไปผมยังไม่ได้ลง ผมยังไม่ได้เอาลงมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปลงก่อนนะคุณผู้ชมนะ โอเค แป๊บเดียวเจอกันใหม่ครับ โอเค โอเคครับ แล้วตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ ก็ลงเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ผมก็รู้วิธีการใช้ของเครื่องนี้แล้ว มันเป็นการแบบ ปีนหน้าผานะครับ เออ นั่นแหละ โคตรดีเลย เห็นไหม ปีนหน้าผาได้นะครับ ทีนี้ จะลงก็ทำการทำลงแบบนี้ หันหน้าจอลง ก็ ถือว่าดีนะครับ เป็นอะไรที่สนุก อืม เหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ว่ามันผมว่ามันเหมือนวูล์ฟเวอรีนมากกว่านะครับคุณผู้ชมนะ เออ นั่นแหละ เฮ้ย สวยดีว่ะ ทีนี้ mod ลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนะ อ่า นี่ Appetizer นะครับ สีฟ้า ทำจากประมาณนี้เลย แต่ว่าสีแดงจะดีกว่านะ อ่ะ Appetizer นะครับ A P P อ่ะ Appetizer X ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้จะเป็นการโยนให้สลบนะ ซึ่งมันก็ดีนะ แต่ผมยังไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวผมทำการไปทำ Appetizer ให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ ผู้ชมนะ ก็ของนี้มันก็ทำง่ายๆนะครับ ก็นั่นแหละ อ่า เป็น charcoal นะครับ แล mushroom นะครับผู้ชมนะ แล้วก็ stimberry นะครับ แล้วก็ tintoberry นะครับผู้ชมนะ tintoberry เบอร์รี่แดงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันก่อนดีกว่า โอ้ ก็บินกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ เออ มันก็เสียเวลากันจัดเลยผู้ชม เออ มันก็ต้องทดลองนะของอะไรแบบนี้นะ ก็ต้องไปลงมาเล่นกันดูนะครับผู้ชมนะ เพื่อมันจะได้สะดวกสบายขึ้น นั่นแหละ อืม เออ เราน่าจะทำใน โต๊ะอันนั้นเนาะ มีถาดไหมเนี่ยทีนี้ โอเค อุ้ย แสงไฟ อ่า ทำได้นะครับในนี้นะ ก็ ของก็ใช้ประมาณนี้ ถ่านนี่ครับ แล้วก็ เบอร์รี่ขาว เบอร์รี่แดง ไม่ใช้เยอะนะ แล้วก็ใช้เป็น มัส mushroom แลนะครับผู้ชมนะ mushroom แลแล้วก็สตรอเบอรี่ โอ้ ใช้เยอะว่ะ นี่แหละจับ Bronto มาจะทำไว้เยอะๆเลยจับ Bronto ได้อะ mushroom แลนะครับผู้ชมนะก็ใช้แค่ สี่อัน โอเค เดี๋ยวไปดูที่ลูกผมก่อนว่ามันมีหรือเปล่า โอ้เหลือๆเลยว่ะทำได้หลายอันเลย ก็จะมันจะเป็นการแบบเอาไปป้อนนะครับผู้ชมนะประมาณนั้นอะไรเนี่ย แซนทรายเหรอ ได้มาจากไหนวะเนี่ย หนึ่งอุ้ย ได้ตั้งหกอันนี่ โอเค ได้มาสิบแปดอันน่าจะเพียงพอแล้วผู้ชมเดี๋ยวเราทำการไปจับกันต่อนะผู้ชมนะ ผมแนะนำให้ใช้สีแดงนะซึ่งมันจะ ลดค่าอาหารได้ดีกว่านั่นเอง อ่าเบอร์รี่ม่วงยังอยู่อยู่ ของในนี้เป็นอะไรวะ อ่ะโอเครีบๆเดินทางไปแล้วกันคุณผู้ชมจะได้ไม่เสียเวลาอะไรมากมายเนาะโอเค โอ้โหความมืด อ่ะไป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 คุณผู้ชม map Ragnarok เราก็เล่นอยู่แต่โซนนี้โซนเดียวอะยังไม่ได้ไปไหนเลยอะ อยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะแบบผ่านมาแล้ว โอเค ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะ อ้าวมันอยู่ไหนทีนี้ โอเค เอาไปอีกไปอีก ยังไม่ใช่น่าจะเป็นตรงนั้นนะครับข้างหน้านะ โอเคครับเดี๋ยวเรากดเลขศูนย์ไปนะครับใช้ Awesome Spy Card นะครับผู้ชมนะ อ่าโอเคก็ นี่นี่อยู่ตรงนี้เรียบร้อย อ่ะ ทำการกดย่อนะครับลงไปค่อยๆลงไป ลงไปแรงไม่ได้ อ่าทำการกดตัว F นะครับผู้ชมนะกดตัวนี้เข้าไป นี่ให้เราทำการกดตัว E นะครับใช่ไหม อ่ะ มันจะลดค่าเห็นไหมมันลดได้เยอะนะเนี่ย กดให้ทั้งหมดเลย โอเคแล้วก็ทำการ ใส่ไป ทีละเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะเอาคิดดูผู้ชม จะพอไหมเนี่ย รีบๆกินหน่อยไอ้หนูไม่ใช่ไปทำเพิ่มนะ โอ้ค่าหารถขนาดนี้ไม่น่าได้ทำเพิ่มหรอกมั้ง โอเคเดี๋ยวเราทำการฟาร์มเบอร์รี่จากตรงนี้ไปก่อนนะโอเคเพื่อที่เราจะต้อง อ่ะเอาไปทำพวกของที่ต้องใช้ในการทำ Appetizer X นะครับผู้ชมนะ ก็ของดีอ่ะมอดดีอ่ะ ทำการกด accept ไป อ่ะทีนี้ได้ไฮเดลสองมาแล้วนะครับการกดตัว F นะครับแล้วก็ทำการใส่อานเข้าไปนะครับ อานมอนโตนะครับผู้ชมนะมอนโตใส่แว่นตาไปไง บั๊กแล้วทีเนี้ย เหมือนจะบั๊กนะครับผู้ชมนะ เหมือนจะบั๊กแล้วอ่ะโอเค ปึ๊บป่าลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะลอง เล่นดูนะครับว่าจะโหดแค่ไหนนะ โอเคฟาร์มได้เลยนะครับผู้ชมนะ มันทำไมฟาร์มได้แต่ทางนี้วะ เดินช้ามากคุณผู้ชม มันเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับผู้ชมนะซึ่งนั่นแหละ มันก็ต้องเดินช้า ปึ๊บ อืมฟาร์มได้ข้างเดียวโคตรตึง ปึ๊บ อะไรวะ งงอะ อะไร อะไรวะคุณผู้ชม มาตีลูกผมอะ โอ้โหเลือดลด ลงแค่นี้เลือดลดเลย มันจะมาสู้กับรุ่นใหญ่ครับผู้ชม โอเคทำการเก็บเข้าเอลพอร์ตไปนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวค่อยเอาไปเก็บที่บ้านแล้วกันเอาเป็นว่าสำหรับการจับBrontoนี่ประมาณนี้นะครับผู้ชมนะเอาไว้เป็นการเจอกันคลิปหน้าแล้วกันโอเค อันนี้เพื่อนมันนะครับผู้ชมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผู้ชมนะบ๊ายบายครับ